Raspberry Pi ฮีโร่ลับในชีวิตประจำวัน Raspberry Pi กับ smart home Raspberry Pi ก็สามารถทำให้บ้านของคุณฉลาดขึ้นได้ในราคาที่ประหยัด ทั้งสามารถตั้งเวลาเปิดปิดไฟอัตโนมัติ หรือควบคุมจากมือถือ กล้องวงจรปิด ดี ไอ วาย ติดตั้งเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวแล้วแจ้งไปยังมือถือ Raspberry Pi ในร้านค้าและธุรกิจ ในทุกวันนี้ร้านค้าต่างๆ ก็ต้องการระบบที่ใช้งานง่ายต้นทุนต่ำและทำงานได้อัตโนมัติ เครื่องคิดเงินขนาดเล็ก พี โอ เอส ใช้ Raspberry Pi เป็นระบบคิดเงิน ซึ่งประหยัดพลังงานและต้นทุนต่ำ ป้ายโฆษณาดิจิทัลที่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลและโปรโมชั่นได้แบบเรียลไทม์ Raspberry Pi กับระบบขนส่ง คุณอาจจะยังไม่รู้ว่า Raspberry Pi นั้นกำลังทำให้การเดินทางของคุณสะดวกขึ้น ควบคุมระบบซื้อตั๋วลดต้นทุน และง่ายต่อการบำรุงรักษา ระบบตรวจจับการจราจร ใช้เซ็นเซอร์และ AI วิเคราะห์ข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ Raspberry Pi ในโรงเรียนและการศึกษา ไม่ใช่แค่ในทางธุรกิจ Raspberry Pi ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การศึกษาเข้าถึงได้ง่ายในราคาที่ประหยัด ใช้เป็นคอมพิวเตอร์ในการเรียนรู้การเขียนโค้ด ใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์ เช่น ตรวจวัดอุณหภูมิ และการทดลองด้านฟิสิกส์ Raspberry Pi กับโปรเจกต์สุดล้ำ Raspberry Pi ยังถูกนำไปใช้ในโครงการล้ำๆอีกด้วยนะครับ ระบบตรวจสอบอุตสาหกรรมและโรงงานอัตโนมัติ ใช้ AI และ Machine Learning วิเคราะห์แนวโน้มการเสียหายของเครื่องจักรล่วงหน้า หรือแม้แต่ควบคุมดาวเทียมขนาดเล็ก ดาวเทียมขนาดเล็กบางรุ่นใช้ Raspberry Pi เป็นหน่วยประมวลผลสำหรับการเก็บข้อมูลและสื่อสารกับสถานีภาคพื้นดิน